สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาเดินดูสวนนะคะ สวนผลไม้ค่ะ วันนี้จะพามาต้นดูต้นลูกไหนนะคะ ลูกไหนหรือว่าลูกพลัม หรือเรียกอีกชื่อว่าเชอร์รี่ดอยนะคะ ตอนนี้กำลังดอกบานสะพรั่งเลยค่ะ ตอนนี้กำลังดอก ลูกไหนเมื่อนำมาตากแห้ง จะรู้จักกันในชื่อลูกพรุนนะคะ เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์สูง มีแร่ธาตุหลายชนิด เช่น แคลเซียม โพแทสเซียม มีวิตามินหลายชนิดเลยค่ะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นลูกท้อค่ะ ต้นท้อก็กำลังบานดอกเชียวค่ะ สีชมพูสวย ต้นท้อหรือว่าลูกพีชนะคะ เป็นผลไม้เมืองหนาว นิยมรับประทานผลสดค่ะ หรือนำมาแปรรูปทำเป็นแยม เยลลี่ หรือนำมาดองค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะ กลิ่นหอมค่ะ อีกหน่อยพอติดลูกแล้ว จะพามาดูอีกนะคะ ทั้งลูกไหนแล้วก็ลูกท้อ ตอนนี้เดินชมสวนไปก่อนนะคะ ดูต้นไม้ใบหญ้า ดอกไม้ ลมกำลังพัดแรง เย็นสบายเลยค่ะ ต้นไม้กำลังร่มรื่น ช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิ ต้นไม้ผลิใบเขียวขจีค่ะ อันนี้ก็ต้นสน กำลังจะดอกเหมือนกันค่ะ ต้นสน ต้นสูงใหญ่เลยค่ะ ต้นสน เป็นสวนหย่อมสวนสาธารณะข้างหมู่บ้านนะคะ เขามีต้นไม้ ผลไม้ปลูกเรียงรายอยู่ในสวน ให้เราได้มาพักผ่อน นั่น อันนั้นก็ใช่หรือเปล่านั่น
หืม
มันมีหมาเหมือนเดิมไหมคะ
มันก็มีอยู่มาบ้านเราเรา เดินอ้อมไปนู่นเหรอ
โอ้
อ๋อ
ไม่ทันไรมันก็เห่าแล้วนะ
เอาลั่นแล้ว
มันลอกอีสานหรือเปล่า เห็นเดินเข้าห้องไป
ไปก็เดินเดินผ่าน